สวัสดีค่ะ ผู้สูงอายุแต่ละคนจะมีความสุขที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับภูมิหลังและสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่โดยสรุปแล้วสามารถแบ่งความสุขออกได้เป็น ห้า ด้าน หรือ ห้า มิติด้วยกันค่ะ ความสุขมิติแรกที่ผู้สูงอายุต้องมีคือ สุขสบาย เป็นการดูแลร่างกายให้แข็งแรง มีกำลัง มีความคล่องแคล่ว สามารถตอบสนองต่อความต้องการทางด้านกายภาพได้ตามสภาพที่เป็นอยู่ ด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ความสุขมิติที่สองคือ สุขสนุก เป็นความสุขทางด้านจิตใจ และมีความสุขในรูปแบบที่ตนเองพอใจ บางท่านอาจจะสนุกกับความเงียบ ความสงบ ชอบปลูกต้นไม้ ดูแลลูกหลาน บางท่านอาจจะสนุกกับการไปเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจ ชอบดูทีวี ชอบฟังวิทยุ หรือชอบร้องรำทำเพลงค่ะ ความสุขมิติที่สามคือ สุขสง่า เป็นการตระหนักถึงคุณค่าในตัวเองว่าเป็นที่เคารพ เป็นที่ชื่นชม เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานและคนรอบข้าง ซึ่งเกิดจากการที่เราได้ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือลูกหลาน ช่วยเหลือคนในชุมชน เป็นจิตอาสา เป็นแกนนำในชมรมผู้สูงอายุ ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ลำบากกว่าค่ะ ความสุขมิติที่สี่คือ สุขสว่าง เป็นการฝึกฝนการใช้สติปัญญาอยู่เป็นประจำ เพื่อช่วยชะลอความเสื่อมของสมองให้น้อยหรือว่าช้าลง โดยการฝึกคิดเลขบ่อยๆ คำนวณรายรับรายจ่ายของตนเอง หมั่นพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่เคยรู้มาก่อน และเล่นเกมลับสมองต่างๆ เช่น เกมหมากรุก เกมหมากฮอส เกมปริศนาอักษรไขว้ และความสุขมิติที่ห้าคือ สุขสงบ เป็นความสุขทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เกิดความสงบในจิตใจ ด้วยการปรับความคิด ควบคุมอารมณ์ จัดการความเครียด และบริหารจิตให้มีสติมีสมาธิค่ะ